สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียเสือสั่งลายครับผม มาครับ แล้วนี้เรามาด้วยทุน 150 ครับ ปั้นถึงแสน มาดูซิว่าเฮียทำได้หรือเปล่า มาลองดูนะครับผม Player หน้าเก้าไปเลย มาครับ ต่อไปก็จะเป็นตาของเราที่เราจะเล่นแล้วนะครับผม เช็คครับ อย่างนี้ มาอย่างนี้ ตัด B หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม <coughs> ลง banker ไปครับ 150 ผมหมดตูด มา ลุ้นกันนะครับผม รอดูไพ่กันต่อไปนะครับผม <coughs> มา player กงกงไปครับผม มาดูที่แบงค์ที่เราลงไปนะครับผม 8 กับ 7 เป็น 5 น่าจะอยู่ครับ อย่างงี้ก็กินนิ่มดี มาแล้วครับผม ถูกแล้วนะครับ ไม้หนึ่ง มา เช็คเช็คเช็ค ไม้ต่อไป ไปลงไปที่ banker banker ไม่น่าจะมาเกินสองไม่น่าจะมาเกินสองนะครับผม อันนี้ลองเสี่ยงดู มา เอ้าลงผิดนะผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไปทบไม้หน้ากันเอา อันนี้ถือว่าเป็นการเดินเงินที่ผิดนะครับผม มา โอ้โห 7 แต้มครับผม 9 หลังครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆ มาครับต่อไป ทบหมดตัก มาครับ ต่อไป อย่างที่บอก banker ไม่น่ามาเกิน2อยู่แล้ว ดูจากลายตรงนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะไปที่ player นะครับผม กดยืนยันไป มาครับผม รอลุ้นเขาไพ่กันดีกว่า Banker ครับผม เอ้ย player เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับผม ตอนนี้ขึ้นมาจาก150เป็น800ครับ ของจริงไม่จริงมาดูตรงนี้ มา ตอนนี้ยังพูดเยอะไม่ได้ครับผม นี่ถือว่ายังตามเงินได้น้อยอยู่ ต่อไปก็เป็น player ไปเลยครับผม หมดตัก เหมือนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวจะบอกอีกที <coughs> มาครับ มันน่าจะพีนะ จากทรงแล้วต้องออกซ้ำมาสักนิดสักหน่อย เป็นสเต็ปและสไตล์ครับผม มา P4 แบงค์0นะฮะ เปิดมา นิ่มๆ กงกงก่อน 2แต้มกินนิ่มไปดิ ขึ้นมา 1,700 แล้วครับผมจาก150อันนี้ปรับโต๊ะนะครับผม ปรับเป็นอย่างอื่นดีไหม เอาแบบเดิมดีกว่าครับ จะได้ดูง่ายๆ <coughs> มา ต่อไปก็ เป็นอะไรนะ เป็นอะไร จะทรงแล้ว ทรงเดิมครับ แบงเกอร์สลับไป2อัน มา แบบเป็นหมื่นนะ เพราะ ลงหมดทุกไม้ 20,000เข้าก่อน มา player 6ครับ น่ากลัวแล้ว แต่ banker 9อ่ะ มาช้าแต่มานะ จูบูจูบู ครับ 3,000 แล้ว จาก150ขึ้นมา 3,000 แล้วผม แต่เป้าหมายของเราวันนี้จะขึ้นถึงแสนนะ มาดูซิว่าเฮียจะถึงเฮียเหยียบแสนได้หรือไม่ รอครับรอต้องเปลี่ยนคนนะ ครับ ก็ใครอยาก พูดคุยกับเฮียนะครับผม add ไลน์ด้านล่างมาได้เลย จะทิ้ง add ไลน์ไว้ให้นะครับผม เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเฮีย มาคุยกับเฮีย มีอะไรถามเฮียได้นะครับผม มา รอดูกันต่อไป นะครับผม <coughs> เล่นบาร์ครับผม ใช้ชีวิตอย่างมี ต้องเล่นอย่างมีสติครับผม เดินให้ถูก มีสติ ไม่ใจร้อนนะครับผม จะทำให้เรา สามารถชนะมันได้ มาครับ รอครับ ตอนนี้ผมให้ไปทาง player ดีกว่า มา ลงหมดตัก เปิดมา7แต้มครับผมเบาๆไปก่อน มันโก่งครับ โก่งคู่เลย เปิดมาน่าจะโก่งอีกใบ เรียบร้อยครับ เป็นไปดังตามใจคิด 6,700 แล้วครับผม จาก150 บาท ของจริงอะครับ <coughs> ต่อไป เลือกทรงนะเพ มาเหนืออยู่ เพมาเหนืออยู่ เราก็จะลงเพไปต่อเลย ครับผม จัดไปอย่าให้เสีย อย่าพิลิพิไรครับผม มันจะเสียเวลาเรา <coughs> ใจเย็นๆนะผม ใจเย็นๆต้องรีบครับผม ค่อยเล่นเรื่อยๆ แป๊บเดียวเราก็เหยียบแสนได้อยู่แล้ว มาครับ player ออกมาก็ป๊อก8แล้ว ชนะแบบนิ่มๆ มาครับ 13,000 อีกไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วผม เพมันมาเหนือจริงๆว่ะต้องลงอีกแล้วผม มันจะได้แบบแน่ๆไปเลย player กินเต็มครับเน้นกินเต็ม ไม่แบ่งแบงค์หรอก <coughs> ต้องกินเต็มๆผม มา ลุ้นไพ่กันดีกว่า เปิดมาเพว่าไง เพเปิดมาป๊อก8อีกแล้วครับผม บอกแล้วว่าเพมันมาเหนือครับตอนนี้ เรียบร้อยครับกินไป 27,000 ละ <coughs> ตอนนี้นะครับเล่นได้กัน 25,000 เล่นอีก4ไม้เราก็จะได้100,000ตามที่เราหวัง ตอนนี้นะครับดูจากทรงแล้วเพมันไม่ออกมาเกิน4สักตัวเลย งั้นเราก็จะไปทางแบงค์ดีกว่านะครับผม มา ดูซิ ว่าตามที่เฮียดูมันจะได้หรือเปล่า เพเปิดมาว่าไงบอดครับผมบอดสนิทสิสายหน้า <coughs> เปิดมาบอดเช่นกันครับผมเสียวไส้แล้วไงล่ะชิบหาย เปิดมา3แต้ม ขอ4ขอ5ได้หมดถ้าสดชื่น8แต้ม8หลังไปดีครับผมโอ้โห น่าเสียกันเลยทีเดียวเชียว มา 50,000 แล้วผมตอนนี้ อีก2ไม้แล้วผม จะขึ้นแสนละ มาต่อไปอะไรดี น่าจะโยกไปเพนะครับผมทรงนี้ ไป ไม่ต้องพิลีพิไรอย่าไปพูดเยอะ <coughs> นะผม อันนี้เฮียก็มาได้มา 50,000 แล้วครับผมถ้าใครสนใจที่อยากจะพูดคุยอยากจะถาม รายละเอียดนะครับผมเฮียเล่นเว็บไหนได้ตังค์จริงหรือเปล่า ก็ แอด ไลน์มาได้ครับผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมแอดมาคุยกับเฮียได้เลย อย่างว่าเล่นบาร์ใจเย็นๆ นิ่งๆ อย่ากระโตกกระตากครับผม เห็นไหม นิ่งๆอะครับผม นิ่งๆ ก็เป็นแบบนี้ครับผม 75,000 แล้ว ไม้สุดท้ายครับผม ขึ้นแสนแล้ว มา ลองดูกันเลยดีกว่า ช็อตนี้ว่าไง น่าจะส่งปิงปองอยู่นะเนี่ย จัดไป แบงค์ 25,000 บาท ไม้สุดท้าย จะขึ้นแสนจาก 150 บาท มาดูกันซิว่าเราจะได้หรือเปล่า <coughs> มาครับมา รอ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  มาครับ เปิดไพ่แล้ว เพเปิดมาว่าไงหน้าอะไร 2 แต้มครับผม player ยังพอมีลุ้น เปิดมาอะไร 6 แต้มครับอยู่แล้วแหละ แต้ม ก่งเข้าไป ก่งเข้าไป นั่นครับผมก่งจริงๆด้วย ชนะครับผม โอ้ยเหลืออีก1,000นะผม โอ้โห เสียดายจริงๆเลย มา นะครับผม เล่นให้ครบแสนตามที่เราหวังไว้ เราต้องตั้งเป้าหมายนะครับผม ต่อไปนะครับผม น่าจะ ตัดมาแบงค์ครับ ไม่น่าจะออกปิงปอง มา1,000ครับผม เราต้องตั้งเป้าหมายไว้นะครับ อย่าไปเล่นเกิน อย่าไปเล่นโลภมากนะครับผม ตั้งไว้แล้วก็ ให้ไปตามที่หวัง เล่นใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆ มา แบงค์มา แบงค์มา 4 เท่าครับผม โอ้โห เสียวไส้ครับผม อะไรมันโก่งหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ตัดแต้มไปเหลือ 1 มาโก่งเข้าก็โอเคแล้ว ก้าวหลังอะครับผม โอ้โห แทบช็อก <coughs> มาครับ ตอนนี้เราก็มีตังค์แล้วครับ 100,594 บาท จากทุน 150 เท่านั้นนะผม มันเล่นได้ครับผม ถ้าเรานิ่งพอ นะครับผมยังว่า เดี๋ยวพูดไปนะครับผม ใครสนใจที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับเฮียนะครับผม แอดไลน์เฮียมาได้ เฮียทิ้งไว้ด้านล่างเลย แอดตามมาหาเฮียเยอะนะครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ลาก่อนครับผมทุกคน แล้วเจอกัน